ก็ได้หรอกก็ได้หรอก
เอาได้แล้วครับได้แล้วเริ่มไปเลย ได้เวลาแล้วครับ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลทเนาะ
ใช่ใช่สารสารสารไปสารสาร สารสารไป
เดินเดี๋ยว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 คนขับคนขับ
ให้ตามมาชมนะครับ ท่านนายขออนุญาตเลยนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Go to กุมภาวาปี
พันดอนเนี่ยพันดอน
โอเคครับนักปั่นของเราเตรียมตัวนะครับกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สอง เชิญเลยนะครับตามมาเลยกลุ่มของพ่อพยาสาย เชิญเลยครับ
ครับขอบคุณครับไม่ได้ไปด้วยครับเที่ยวนี้ ครับ สวัสดีครับไม่ได้ไปด้วยครับ สวัสดีครับ ครับผมครับผมค่อยไปครับ ครับ สวัสดีครับโอ้นี่สองคนเลยครับผม อ๋อนี่กลุ่มหนึ่ง
สองครับ
โอ้นี่ลุงโอ้โหแข็งแรงมากเลย
ครับผม
โอ้
สองแถวนะครับ
เอามามาเลยครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ คนสวยแก๊งนางฟ้าไม่ได้ไปด้วยวันนี้
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีแก๊งนางฟ้า
สวัสดีครับไม่ได้ไปด้วยครับ
เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
สวัสดีครับ
จากอุดรธานีโกทูกุมภาวาปีครับ ตอนนี้ก็ขบวนจักรยานกลุ่มที่สองนะครับก็จะออกจาก ออกจาก สนาม บาสอุดรมาสเตอร์เทคนะครับ ในเวลาเจ็ดโมง
ครึ่งไปเปลี่ยนยางเมื่อวานนี่ก็จะปั่นด้วย
กลุ่มสองก็เริ่มทยอยออกนะครับวันนี้ทั้งหมดมีมีอยู่ แปดกลุ่มนะครับกลุ่มละหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบคัน ตอนนี้ก็เป็นกลุ่มจักรยานกลุ่มที่สองนะครับก็ออกจาก สนามบาสอุดรมาสเตอร์เทคหลังโรงเรียนสตรีราชินูทิศ
สวัสดีครับโอ้น่าหนูน้อยไปด้วยอ่า นี่จักรยานน่ารักมากเลย สวัสดีครับ โอ้บิ๊กไบค์
ไปบิ๊กไบค์ล้อโต ไอ้ล้อโต
นี่นี่นี่พี่โต้งไปด้วยพี่โต้ง
อ้าวดูลง
พี่โต้งไปด้วย สวัสดีครับ โอ้มีเครื่องเสียง สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นปลายขบวนของกลุ่มที่สองนะครับปลายขบวนจักรยานของกลุ่มที่สอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมนะครับมาตามผมมาถึงมาถึง
ขบวนนี้ก็เป็นขบวนกลุ่มที่สามนะครับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคัน ก็เริ่มออกจากอุดรมาสเตอร์เทคนะครับหลังโรงเรียนสตรีราชินูทิศในเวลานำนำทีมโดยผอ.สุพรรณนะครับผอ.สุพรรณกิ่งมิ่งแง นะครับ เป็นผู้นำขบวนจักรยานกลุ่มที่สามจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะครับ ออกเดินทางจาก อุดรมาสเตอร์เทค เมืองอุดรธานีไปยังอำเภอกุมภวาปี อันนี้ก็เป็นขบวนกลุ่มที่หกแล้วนะครับ เป็นขบวนจักรยานของกลุ่มที่หกอีก อีกจำนวนอีกจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะครับ ขบวนจักรยานกลุ่มที่หก ขบวนที่หกนะครับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคันก็ออกสตาร์ทจากอุดรมาสเตอร์แท็กนะครับ ไปยัง ค่ายรามสูรอำเภอ กุมภวาปี นะครับอันนี้ก็ยังเป็นปลายขบวนของกลุ่มที่หกนะครับสมาชิก ชมรมจักรยานอุดรธานียังไม่หมดนะครับวันนี้คาดว่ามีปั่นเกือบร่วมๆ หนึ่งพัน คันนะครับ ต่อไปตามมาด้วยขบวนที่เจ็ดนะครับจากเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดถึงถึงเก้าร้อยนะครับ ขบวนที่เจ็ด อันนี้ก็เป็น ปลายขบวนที่เจ็ดนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นปลายขบวนที่เจ็ดแล้วนะครับ คันที่เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดถึงคันที่เก้าร้อยนะครับเป็นปลายขบวน ของ กลุ่มจักรยานวันนี้ ตามมาด้วยขบวนผีตาโขนนะครับจักรยานผีตาโขนนี่เป็น ปลายขบวนของกลุ่มจักรยานกลุ่มที่เจ็ดซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้าย ของการปั่นในวันนี้ นครหมากแข้ง